ราคาคุ้มๆ เอาเปิดหัวกันอย่างเร้าใจก่อนด้วยตัวนี้เลยฮะ รุ่น Emmi สำหรับใครที่ต้องการโซฟานั่งปรับเอนนอน สามารถปรับเอนนอนได้ในราคาแบบว่าจับต้องได้ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับตัวรุ่น Emmi ซื้อสินค้าภายในร้าน ลดเหลือเพียง 5,900 บาทสำหรับรุ่น Emmi สำหรับใครที่ต้องการการนั่งปรับเอนนอนพักผ่อน โดยที่โซฟาเนี่ยไม่ต้องกินพื้นที่เยอะ เราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะในการวางโซฟาตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ slim ทรง slim มากๆ วางในห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องรับแขกอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ และที่สำคัญมีฟังก์ชันในเรื่องของการปรับเอนนอนนั่งพักผ่อนได้ด้วย สามารถจะดันหลังเข้าไปแบบนวด manual แบบนี้นะครับ ปรับ1 step สามารถที่จะนี่เอนนอนประมาณนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะล็อกไว้แบบในท่าทางการเอนนอนนี่ step แรกนะครับ ไปที่ step 2ฮึบแบบนี้ นะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สามารถเอนได้ถึง step แบบนี้เลยนะครับ เกือบจะ 160 องศาเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรียกได้ว่าเน้นนั่งเน้นนอนงีบได้เลยสำหรับใครต้องการจะงีบพักผ่อนสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก่อนที่จะตื่นไปทำงานต่อ หรือว่าเอาไว้ในห้องทำงานเอาไว้นั่งพักสายตาอะไรอย่างนี้นะครับ ดูตัวนี้ได้เลยรุ่น Emmi ปรับเอนนอนแบบสะดวกสบายง่ายๆเนี่ยเวลาคุณอยากจะลุกขึ้นมาเป็น step แรก คุณแค่ยกหลังขึ้นมานิดเดียวเนี่ยมันก็ขึ้นมา step แบบนี้ได้เลย หรือเวลาเราจะพับเก็บอันนี้ใช้เท้านิดเดียวปุ๊บแบบนี้ไม่ต้องใช้แรงเยอะ smooth smooth นะครับไม่เหมือนรุ่นเมื่อก่อนแล้วที่ต้องใช้แรงเยอะมากมายในการเก็บตัวนี้เนี่ยเก็บง่าย smooth มากๆนะครับโปรโมชั่นเหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ 5,900 บาท การปรับเอนนอนสามารถที่จะ มีการรับประกันตัวโครงสร้างเนี่ยให้ถึง 2 ปีนะครับ ตัวผ้าที่โชว์เป็นผ้าลินินนะครับ เป็นผ้าลินินมีสีให้เลือกหลากหลายสีดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่ขาดง่ายดูแลแบบใช้ระยะยาวได้ดีเลย